สวนนะครับเนี่ย ปลูกมะพร้าวโอ้ย มีแต่หญ้าเลยนะครับเนี่ย หญ้าเพียบเลยฝนตก มะพร้าวดีนะครับรอดนะ ฝนมาช่วยพอดี สอดแต่หญ้านะครับเนาะ งามแท้ยังมากเลยเนาะ นู่นยาวไปนู่นนะครับ ก็ยังดีฝนตกมา ก็ทักทายกันนะครับเด้อกับ เช้าวันหยุดหลายๆท่านนะครับ ก็ให้มีความสุขกับช่วงเวลาพักผ่อนนะครับ พอดีมาโซนนี้ เอาบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติมาฝากกันเนาะครับเนาะ ก็ให้มีความสุขกับวันพักผ่อนเด้อ คนไหนที่ทำงานก็ ให้มีความสุขเหมือนกันเนาะครับเนาะ อย่างน้อยๆก็ยังเป็น รายได้นะครับเป็นเงินเป็นตังค์อยู่ก็ ทักทายกันครับกับเช้านี้ให้ปังๆทุกท่านครับ